นี่คือเจ้าพงเพชรกระบือที่กำลังย่างเข้าวัยหนุ่มรูปหล่ออนาคตไกลอายุเพียงสองปีเท่านั้นแต่รูปร่างหน้าตาคุณลักษณะสวยงามตามแบบกระบือไทยเรียกได้ว่ามาเต็มเลยทีเดียวโดยเจ้าพงเพชรถือเป็นกระบืออนาคตไกลตัวงามของวิไลฟาร์มจากตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามมีลักษณะเด่นพิเศษหลายอย่างทั้งโครงสร้างใหญ่ทั้งที่อายุยังน้อยมีอ่องคอสวยถึงสามอ่องเขาใหญ่ตาแต้มแก้มจ้ำขาใหญ่สืบสายพันธุ์มาจากเจ้าเงินอุทัยสุดยอดกระบือพ่อพันธุ์ที่หลายคนรู้จักกันดี โดยเจ้าพงเพชรถือเป็นกระบือที่กินง่ายเลี้ยงง่ายชอบเล่นน้ำเล่นโคลนตมตามปกติเหมือนกระบือทั่วไปครับ
พงเพชรอะไรเนี่ย พง
นี่พงเพชรครับผม
พงเพชร
ครับผม
พงเพชรอายุกี่แล้วพงเพชรเนี่ย
สองปีครับ
สองปีมาเนาะ
ครับผม
ครับครับโอ้เด่นเด่นหม่องไหนครับพงเพชรที่เด็ดเพิ่น
ก็เขาใหญ่ครับโครงสร้างใหญ่ขาใหญ่
เขาเขาใหญ่โค้งเสาใหญ่ขนาดขนาดสองปียังใหญ่ขนาดนี้เลย
กระดูกครับกระดูกใหญ่ครับ
สังเกตสังเกตขาขาเพิ่น
แม่นครับกับกีบเล็บครับผม
โอ้สุดยอดเลย มีถุงเท้าน้ำ
ครับ
อ่องอ่องข้อบักหลายเลย ครับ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 โอ้เพิ่นเพิ่นเป็นลูกผู้ใดเนี่ยเพิ่นลูกผู้ใด
ลูกเงินอุทัยเงินอุทัยครับผม
เงินอุทัย
ครับ
ครับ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 โอ้เลี้ยงง่ายบ่เลี้ยงง่ายบ่พงเพชรเนี่ย
เลี้ยงง่ายอยู่ครับผมกินง่ายครับ
เลี้ยงง่ายกินง่าย
ครับผม
ครับเพิ่นมักเพิ่นมักหยอกบ่มักเล่นวะมักเล่นน้ำวะ
เล่นอยู่ครับเล่นน้ำเล่นขี้ตม
โอ
นอนต้มครับผม
ครับครับครับ
นอนโคลน
โอ้ยบ่แม่นคนมาให้ราคาหลายแล้วบ่เนี่ย
<laughs> บ่ทันได้มีคนมาให้ดอกครับ
<laughs> ยังบ่ทันอยากเอาไปใส่ดอกเนาะ
แม่นครับผม
เออครับครับเอาเดี๋ยวพี่น้องสนใจเพิ่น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 โชว์ผลงานอะไรยังนี่เพิ่นเพิ่นเริ่มโชว์ผลงานอะไรยัง
อ๋อกำลังเริ่มผสมครับ
อ๋อกำลังเริ่มผสมเนาะ
แม่นครับ
ครับครับเอาเดี๋ยวพี่น้องสนใจน้องสนใจครับอยากไปเบิ้งพงเพชรครับสิไปเบิ้งหม่องไหน
ครับอยู่วิไลฟาร์มครับผม
ครับ
ตำบลขวาว
วิไลครับ
อำเภอเมืองจังหวัดมาครับผม
วิไลฟาร์ม ครับตำบลเขา
บ้านกลางครับ
อ๋อครับครับครับ อำเภอเมืองเขานี่เนาะ
แม่นครับ
ครับอำเภอเมืองมหาสารคาม
ตำบลขวาวเนี่ยนะครับ
อ๋อบ้านเขาเขาเนาะ
ครับผม
ครับครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ